ไม่อยากให้คิดถึงกำไรขาดทุน อ่า อันนี้ไม่ได้ การที่ไม่มีเงินเข้ามาในระบบ หรือไม่มีเงินเข้ามาในโรงพยาบาลทำให้การบริหารงาน การดูแลคนไข้ในจุดต่างๆ มันแย่ลง ถ้าเขาต้องการจะพัฒนาหรือสร้างอะไรใหม่ๆ เพื่อมาดูแลประชาชน เขาก็ไม่มีตังค์ใช้หรอกครับ ในหลาย ๆ โรงพยาบาลอ่ะเขาก็อยู่กับที่อยู่เท่านั้นอ่ะมาตลอดหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ทุกคนก็น่าจะเห็นกันอยู่ ส่วนตัวผมเห็นด้วยกับคุณพี่คนแรกที่อยากให้การรักษาผู้ป่วยเนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องทำให้ดีที่สุด หมอทุกคนคิดแบบนี้หมดแล้วครับ แต่พอไม่มีงบมาสนับสนุนน่ะยาเราจะเอาจากไหน ให้ผลิตเองไม่ต้องซื้อจากบริษัทยา ก็ต้องสร้างโรงงานยาเพิ่ม สุดท้ายก็ต้องใช้เงินอยู่ดี ตัวผมเองอ่ะชอบสิทธิ์บัตรทองมาก เพราะมันช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงบริการทางสุขภาพ แบบไม่ต้องเสียเงินด้วย แต่ต้องบอกว่าระบบที่ดีอ่ะมันมีค่าใช้จ่ายอยู่จริง ๆ นะ และตอนนี้มันมีการประกาศนโยบายที่ดี แต่มันไม่มีเงินมาสนับสนุนโรงพยาบาลเขาเลยต้องออกมาบ่นอย่างนี้แหละครับ ถ้าเห็นว่าควรเอาเงินมาจากส่วนไหนนะครับ ก็ลองคอมเมนต์ให้ฟังหน่อยนะครับ เราก็อยากรู้เหมือนกันว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีนะฮะ